อ้าวเออดีมากเอาคาเบออกคาเบบอกจะไปด้วย จะไปด้วยว่างั้นดูคาเบบอกพร้อมจะขี่แล้วจ้ะ ครับ <laughs> คาเบบอกพร้อมจะขี่นะเอายังเออดีมากดีไปแล้วพร้อมยัง <laughs> อาจิกลินว่าไงวันนี้วันอาทิตย์จ้าวันนี้วันหยุดเนี่ยบอกผู้ชมเหรอวันนี้วันหยุดวันครอบครัว ว่าครอบครัวไหนจะ สุขสำราญต้องยังไงต้องมีหลักธรรมใช่ป่ะต้องมีหลักธรรมอยู่ในใจนะหาคาดเบลหาจิกลิตหลักธรรมในใจต้องมีอะไรนะ มีหลักธรรม ผมวิหารสี่ใช่ไหมเมตตาฮะ นะกรุณาฮะ มุทิตาเนี่ยโอเคอ่ะอุเบกขาฮะอุเบกขาว่าไงเดี๋ยวลองให้ไปว่าเมตตาคือยังไงเมตตาก็ต้องมีความเมตตาต่อกันเนี่ยไม่ว่าจะสัตว์หรือคนพี่น้องฮะกิ๊กกักก็ต้องควรจะเมตตาฮะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกฮะฮะเมตตาฮะแล้วก็กรุณาอะไรฮะ กรุณาคืออะไรกรุณาก็คือเราต้องกรุณา <laughs> พักพวกกันไม่ใช่อยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมดเข้าใจป่ะไอ้ดักคำเป๋อ <laughs> เดือดคาดเบลแม่งดักคำเป๋อ <laughs> เอาเร็วยังไงอ่ะ กรุณาแล้วไงมุทิตา มุทิตาทำไม <laughs> มุทิตาทำไม มุทิตาก็ต้องอย่าอิจฉาคนอื่นเนี่ย ก็ต้องมีความมุทิตาในใจกันเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยฮะถ้าขาดหลักมุทิตานี่นะจบเลยแล้วชอบเปลี่ยนจากมุทิตาเป็นริษยา <laughs> เป็นริษยาแทนเนี่ย ฮะจิกลิต นะพอมีริษยาเป็นไงมันก็ขาดความมุทิตาพอขาดความมุทิตาคือ ขาดความร่วมยินดีกับผู้อื่นได้ดีฮะเปลี่ยนจากมุทิตาเป็นอะไรอิจฉาริษยาฮะเวนเกอร์ไอสลัดผักฮะเมื่อคืนก็เล่นหนอๆไปนะ 3-0 เชลซีฮะแล้วข้อสุดท้ายนี่คือสำคัญมากเนี่ยอุเบกขาอุเบกขาคืออะไรฮะ ปล่อยวางในหำไอสลัดผักปล่อยวางในผลเข้าใจความหมายป่ะผลไม้อ่ะเข้าใจความหมายอ่ะฮะเนี่ยเข้าใจว่าปล่อยวางในผลนะเวลาทำดีทำดีก็ต้องทิ้งไป เข้าใจป่ะทำดีก็ต้องทิ้งไปไอ้เหี้ยมันทำหูทวนลมอีกฟังเนี่ยเอ้าไอ้เครดิตเสียยังไง มุทิตา <laughs> มึงไอ้เหี้ยนี่ก็จะมุทิตาตลอด <laughs> ปล่อยวางในหำเอ้ยปล่อยวางในผลเนี่ยแค่เรามีสี่ข้อนี้ก็พอฮะเมตตากรุณามุทิตาเวนเกอร์เอ้ยอุเบกขาเอ้ย เนี่ยแค่นี้นะเอาบอกหน่อยเอาบอกลาผู้ชมหน่อย บอกลาท่านผู้ฟังหน่อยเร็ว เอาเฮียไปไล่ไก่เขาอีกกูบอกว่าปล่อยวางในผลแม่งยังไงนี่อยู่เลย อ้าวบอกเขาหน่อยอ่ะบอกลาผู้ชมหน่อยแล้ว <laughs> โอเควันนี้มีแค่นี้นะพี่จะบอกท่านผู้ชมให้ยึดหลักเมตตาธรรมเข้าไว้จ้ะ ขอให้ยึดมั่นเข้าไว้อะแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายโอเค